เจ็ด หุ้นเทคและพลังงานที่ต้องจับตา Rocket Emoji Q S D V L T AIOO EOSE DFLI NUAI RDW สัญญาณซื้อเข้า Cut Loss ที่ต้องรู้ สงครามเทคโนโลยีและพลังงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เรามาเจาะลึก เจ็ด หุ้นเทคโนโลยี พลังงาน และ A I ที่มีสัญญาณน่าสนใจจากตลาด เราจะดูทั้ง QuantumScape Data Vault A I EOS Energy Robo.ai และอีกมากมายครับ เราไม่ได้มาดูแค่story แต่จะมาดูที่ actionable level หรือระดับราคาที่สำคัญที่เป็นจุดเข้าทำกำไร หรือจุด cut loss ตามการวิเคราะห์ทางเทคนิคล่าสุด คำเตือน การวิเคราะห์นี้อ้างอิงจากข้อมูลทางเทคนิค และ moving average ที่ได้รับมาเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ชมควรศึกษาปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมเสมอครับ หนึ่ง. หุ้นแบตเตอรี่และพลังงานสะอาด เริ่มที่กลุ่มอนาคตของยานยนต์ และพลังงานสะอาดที่กำลังเปลี่ยนโลก หนึ่ง. QuantumScape Corporation Q S แบตเตอรี่ Solid State จุดแข็ง มีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะยาว ซึ่งบ่งชี้ว่าเทรนด์ใหญ่กำลังกลับมา ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ นี่คือเส้นชีวิตในระยะสั้น หากยืนได้มีโอกาสไปต่อ แนวรับระยะยาว เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ จุด stop loss ใหญ่ ข้อควรระวัง หากราคาหลุด สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ได้ อาจมีการปรับตัวลงแรงถึงแนวรับระยะยาว กลยุทธ์ เข้าซื้อเมื่อยืนเหนือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ หรือรอทดสอบแนวรับเพื่อเข้า สอง. EOSE EOS Energy Enterprises แบตเตอรี่สังกะสี จุดแข็ง มีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้น และยาว แสดงถึงโมเมนตัมที่แข็งแกร่งในทุก time frame ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น สิบจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ เป็นแนวรับที่ต้องรักษาไว้ แนวรับระยะยาว เจ็ดจุดแปดสอง ดอลลาร์ ข้อควรระวัง ต้องระวังการหลุด สิบจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ หากหลุดอาจเป็นการกลับตัวลง กลยุทธ์ เหมาะสำหรับเทรดตามโมเมนตัม แต่ต้องมี stop loss ชัดเจนที่ สิบจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ สาม DFLI Dragonfly Energy Holdings Corp แบตเตอรี่ลิเธียม คำพูด หุ้นนี้เป็นกลุ่ม Penny Stock ที่ต้องระวัง แต่มีสัญญาณเทคนิคที่น่าสนใจ จุดแข็ง มีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นและยาว ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น ศูนย์จุดสี่เก้าเก้าเก้า ดอลลาร์ สำคัญมากสำหรับการรักษาสถานะขาขึ้น แนวรับระยะยาว ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้าเก้า ดอลลาร์ ข้อควรระวัง ด้วยราคาที่ต่ำ ความผันผวนของราคาหุ้นจะสูงมาก และความเสี่ยงสูงตามไปด้วย กลยุทธ์ เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้น ด้วยเงินที่จำกัด และต้องตั้ง stop loss ใกล้ ศูนย์จุดสี่เก้าเก้าเก้า ดอลลาร์ สี่ DVTLT Data Vault A I Data Management คำพูด หุ้นนี้มีstory การเติบโตระยะยาวที่น่าสนใจ จุดแข็ง มีแนวโน้มการเติบโตในระยะยาว ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น ศูนย์จุดเก้าสี่ ดอลลาร์ แนวรับระยะยาว ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ เป็นแนวรับที่ห่างมาก แสดงถึง downside ที่อาจเกิดขึ้น หากหลุด ศูนย์จุดเก้าสี่ ดอลลาร์ ข้อควรระวัง ความผันผวนของราคาหุ้นสูงในระยะสั้น ควรเข้าซื้ออย่างระมัดระวัง กลยุทธ์ เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ทยอยสะสม หรือ D C A แต่ควรใช้ ศูนย์จุดเก้าสี่ ดอลลาร์ เป็นจุดสังเกตการณ์สำคัญ ห้า AIOO Robo.ai A I Solutions EOSE หุ้น A I ที่เพิ่งเข้าตลาด มีสัญญาณทางเทคนิคที่สวยงาม จุดแข็ง มีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นและยาว บ่งบอกถึงโมเมนตัมที่กำลังมา ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น สองจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ แนวรับระยะยาว หนึ่งจุดห้าสี่ ดอลลาร์ ข้อควรระวัง หากราคาหลุด สองจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ อาจเป็นการยุติโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้น กลยุทธ์ เข้าซื้อเมื่อยืนเหนือ สองจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ และตั้ง cut loss ใกล้เคียง หก NUAI New Era Energy and Digital Incorporated Digital Energy หุ้นในกลุ่มพลังงานดิจิทัลที่มีสัญญาณที่ดีเข้ามา จุดแข็ง มีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นและยาว ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น หนึ่งจุดสี่สอง ดอลลาร์ แนวรับระยะยาว ศูนย์จุดหกสี่สอง ดอลลาร์ ข้อควรระวัง ต้องระวังการหลุด หนึ่งจุดสี่สอง ดอลลาร์เป็นพิเศษ กลยุทธ์ เข้าตามสัญญาณโมเมนตัม แต่ต้องเข้าใจว่าเป็นหุ้นที่มีฐานะการเงินค่อนข้างเล็ก และมีความเสี่ยงสูง เจ็ด RDW Red Wire Corporation เทคโนโลยีอวกาศ หุ้น Space Tech ที่กำลังขับเคลื่อน economy อวกาศ จุดแข็งมีสัญญาณซื้อจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นและยาว ระดับราคาที่สำคัญ แนวรับระยะสั้น แปดจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ แนวรับระยะยาว เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ ข้อควรระวัง หากราคาไม่สามารถยืนเหนือ แปดจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ได้ อาจเกิดแรงขายทำกำไร กลยุทธ์ เหมาะกับการเข้าซื้อเมื่อยืนยันแนวรับ แปดจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ โดยมองเป็นหุ้นที่มีstory ระยะยาว แต่ต้องระวังการทำกำไรระยะสั้น สรุปกลยุทธ์รวม สรุปตารางแนวรับของทั้ง เจ็ด หุ้น โดยสรุปแล้ว หุ้นทั้ง เจ็ด ตัวนี้ ส่วนใหญ่มีสัญญาณซื้อทางเทคนิคที่ดี จากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว Key Takeaways จุดตัดสิน ทุกตัวมีแนวรับระยะสั้นเป็นจุดวัดใจ หากยืนได้โอกาสไปต่อมาก จุด cut loss ควรใช้แนวรับระยะสั้นเป็นจุด stop loss หลัก เพื่อจำกัดความเสี่ยง ความเสี่ยง หุ้นส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่ม growth slash tech ที่มีความผันผวนสูงมาก คำถาม ใน เจ็ด หุ้นนี้ คุณสนใจตัวไหนเป็นพิเศษ และวางแผนเข้าซื้อที่ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ให้ระดับราคาชัดเจนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ